เป็นอะไร เป็นอะไรมา
ปวดหัวค่ะ
ฮะ
ปวดหัวเก้าอี้
ปวดหัว
นั่งหมักเว้นได้ไหม
อ้าวไปข้างหน้าเร็วไปข้างหน้าไปข้างหน้า
อ๋อ ไม่งั้นเดี๋ยวให้อาจารย์มาตรงนี้เลย
ไปข้างหน้า
นี่นี่พี่
พอ
เดี๋ยวให้อาจารย์มาตรงนี้
พอแล้วนะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ตรงนี้
อ้าวสร้อยมา
คนเลยใช่ไหม
ใช่
ผมน้ำมนต์แล้วนะ
แต่ไม่ได้นั่งดู
อ่ะบอกเขามีคือ
เดิน เดิน เดิน
เข้าห้องน้
ลงไหม
เหมือนเดิมค่ะ
นะ
ยังเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมคืออะไร
มันก็เบาอยู่
อย่างเบาอยู่ก็ดีแล้วนี่ไง
ค่ะ
จะให้ทำจะให้ไม่เป็นอะไร
มันปวดหัวเบอร์เบอร์หน่อย
เบอร์เบอร์
ค่ะ
เบอร์อะไรอ่ะ
ข้างนอกมีห้องน้ำจะสะดวกกว่า
เอาละมา มานี่ ยืนยืน
ระวัง ระวังนั่นจะขา
ห้องน้ำ
เอาเดินไป เป็นไงดียัง
ก็ดี
ดีไหม
ดี
เอาหันไปหันไปศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วร่างกายเรา
บอกไม่ถูก
เอาดีหรือไม่ดี
เลย ก็ดีขึ้นค่ะ
ศูนย์ถึงร้อยดีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบ
เออนั่นก็ถือว่าดีขึ้นแล้วใช้ได้แล้ว เออไปทำอะไรมา
ติด
รู้เหรอ
เออ
เอา
ไม่ได้ทำอะไรมา
ติดน้องมาคนเดียว.